สวัสดีครับ สุขสันต์วันโดนตาครับวันนี้ รถแห่ว่างงานครับวันนี้ น่าจะจอดเล่นอยู่บ้านครับ หรือว่าเลาะเลาะอยู่แถวหมู่บ้านนี่แหละครับ วันนี้ครับ ไม่มีงานน้ำมูน้ำเพลินหรอก ต้องรอประมาณสิ้นเดือนเดือนหน้าเอา วันเริ่มต้นของ พิธีแซนโดนตาครับหมู่บ้านเรา ลองเปิด sample ดูครับเผื่อจะมีงานด่วนครับ เผื่อพี่ๆน้องๆเราครับที่มาจากกรุงเทพหรือต่างจังหวัดครับเข้ามาเยี่ยมบ้านครับ เผื่อได้ยินเสียงแล้วก็มีโอกาสแวะมาเยี่ยมชมครับ ยังว่างอยู่นะครับวันนี้ ยังไม่มีงานด่วนแบบคนอื่นนะครับ ก็ <laughs> ครับ มามา ครับญาติมาพอดีนะครับ มาโน่นแล้วมาบีบแต่เรียกนะครับ เอ่อ น่าจะมีการสังสรรค์นิดหน่อยนะครับ วันนี้ สี่สองสามวันนี้แหละครับ ไม่มีงานด่วนนำเพลินครับ รถไม่แรงไม่ดังไม่รอไม่สวยครับ ครับ เดี๋ยวขอเก็บเลเวลครับ เก็บเลเวลประมาณ ปีหนึ่ง เก็บเลเวลอีกสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวเราจะ เริ่มบินไปข้างนอกอย่างเป็นทางการครับ ตอนนี้ กำลังเก็บเลเวลให้มันครบทุก นี่ก่อนนะครับ เก็บเลเวลให้มันสมบูรณ์แล้วก็เราค่อยจะออกไปหากินข้างนอกครับ วันนี้ก็ เลาะๆอยู่แถวหมู่บ้านก่อน เป็นคลิปสั้นๆช่วงเช้าครับ สวัสดีครับ